คน มากับเกม อาร์ เอ อัน Epic เอปี2แล้ว เดี๋ยวปิดเน็ตไว้เกมโฆษณาเยอะ เรากำหนดนี่ มันก็จะให้เราเลือกแบบนี้เลยนะ ไอพิเศษ Epic เนี่ย มันปลดล็อกเอาเท่านั้น แต่ไม่เป็นไร เอา คนจำนวนมหาศาล ก็ไอ ยักษ์หนึ่งตัว ไม่มาแล้วระหว่าง คนจำนวน10 ล้านคนกับ ไททัน ว้าว โอ้ยักษ์ตาย เออ วัดเด็ดได้เปิดเดือดแล้วนะ โอเคนะหลังจากนี้คนนี้โฆษณา ผมมาติดตา นะมันไม่ไอยักษ์ด้วยเดี๋ยวยักษ์ สองตน เจอกัน นี่ยักษ์ โอเคเริ่มได้ มาเลย ทำไมรู้สึกว่าสีน้ำเงินมันเยอะกว่าสีแดงเลย สีเพื่อน มันสั่นสะเทือน โอ้ เดี๋ยวอะไรดึงสั่นสะเทือนขนาดนี้ก่อน ต่อย เตะ ทุบ ทุบ ต่อย ตาย โอ้สีน้ำเงินน้ำเงิน นี่ทุบ สะเทือนทั้งโลก ประเทศอังกฤษจะทำละลาย วันนี้ ยักษ์สีน้ำเงิน ดักไป โอ้ my god เนี่ยเอา โอ้เปลี่ยนด่านได้ด้วย เออด่านไหนดีอุ้ยด่านนี้ น่าสนใจ ด่านนี้แล้วกัน นี่จะแป๊บนึง คือศึกมหาประลัยฮะสุดยอด โอ้ my god นะโอ้ยก็จำนวนคนเยอะแต่คนดูข้างล่างทางที่สีฟ้า100 คนมีได้112 คน เยอะอย่างนี้ ดูกันดีกว่า ไปเอา เลือกตัวหนึ่ง เอาอะไรดี อันนี้แหละ เริ่มได้ ว้าววันแล้วโอ้โหทีมสีแดง ทีมสีแดงกับทีมสีฟ้า สู้กันด้วยแต่วันนี้โอ้โห ช้างเอราวัณ ทีมเอราวัณมันหนีไปก่อน เฮ้ย โอ้โห สู้กันอย่างดุเดือด ดุเดือดสุดๆ โอ้แต่วันนี้สู้กันอย่างดุเดือดโอ้โห ช้าง เอราวัณกำลังสู้กันอยู่ ช้างเอราวัณตายไปหนึ่งตัว เนี่ยโอ้โหตายไปอีกหนึ่งตัว โอ้โหวันนี้โอ้โห ทีนี้ก็เหลือไอ เครื่องธนูนี่ เรียกว่าเครื่องธนูฝั่งนี้จะเยอะกว่า รู้สึกว่าทางสีฟ้าจะ เสียเปรียบสุดๆ เอ้ยมันยิงมาแล้ว ไม่เหลือเครื่องสุดท้าย เครื่องสุดท้ายกับอีก4เครื่อง แล้วเขาจะสามารถต่อต้านที่หรือไม่โอ้โห เอาเป็นผู้หญิงเหรอวะเนี่ย ว้าว ไม่ ถ้าสีแดงชนะ My God เอาอะไร อันนี้เติมเพิ่มไป มันเท่ากัน ยังไม่พอ โอ้พลธนูเพิ่มด้วย เท่ากันละไปรอบใหม่ อันนี้เท่ากัน จำนวนเท่ากัน โอ้โห เสียง เกมนี้สั่นทั้งโลกเลย เอาอยากตาย ตายอย่าช้างเอราวัณ สี่ตน และช้างเอราวัณสีแดงสี่ตนเหมือนกัน โอ้โห นี่ของ นี่ไอ้ตัวนี่มันไอ้โบ้กำลัง พ่นเวทใส่ ตอนนี้ช้างเอราวัณทีมสีแดงนั้นตายหมดแล้ว แต่เหลือเครื่องธนู สิว่ามันจะไปถึงไหมโอ้โห โอ้โหตาย เจ้าพลธนู โอ้โห ไม่น่าจะรอด ยิงต่อไปเหลือจอมเวทกับเครื่องยูทูบ เดี๋ยวจังหวะนี้ แข็งกันหนักเลย ยิง โหเครื่องตัวนี้ตายแล้วเหลือจอมเวทหนึ่งตัว จอมเวทที่สีแดงตัวสุดท้าย สามารถไปได้รอดไหม โอ้10 ปี โอ้ ยิง โอ้แล้วเปิดตายกันทั้งคู่ สีฟ้ากับสีแดงเสมอ โอ้โห แป๊บหนึ่งกลับมันเริ่มแบบอันแบบสู้กับไอ้ฝ่ายตรงข้ามเรา เอาอะไรดี ยักษ์ แค่200มันใช้400อะไรดีเอาจอมเวทนี่แล้วกันอ่ะ นี่นะฝั่ง ผมว่าได้โอ้ my god นี่นะฝั่งผมนะครับ โอ้โห แล้วนี่ฝั่งนึงชื่ออะไรเนี่ย โอ้นี่ทำไมธนูมันเยอะอย่างนั้น โอ้โห อ้าวอันนี้ โอ้ โห ค่อยๆเดินไป โอ้โห รอดหรือไม่ ตู้ ขาบิดตายไปที ผมรู้เลยมันเกิดอะไรขึ้น โฆษณา โฆษณาก็จะจบ เอาใหม่ แป๊บหนึ่ง เอาละหลังจากที่ รอโฆษณามันจบสักทีแล้วก็หาคู่แข่งได้สัก ที เอาช้างเอราวัณไปด้วย มันได้เสียวแล้วเมื่อกี้ พล อะไรดี เอาไอ้นี่แล้วก็สลิปเปอร์ มาเริ่ม โอ้ my god what ใช้จอมเวท 1,400 1,000เลยเหรอ my god เอามาพวกเรา โอ้โห วันนี้จะรอด ไหม แต่ทำไมรู้แต่รู้สึกจะไม่รอดเอาซะเลย เดี๋ยวเรามารู้สุดท้ายกันละก่อนที่จะจบคลิป เนี่ยทุกคนอยากเห็นฉัน คนอยากเห็นไอ้ แหงเอราวัณปะทะกับ ไททันหรือไม่ เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มได้ช้างเอราวัณกับไททัน แล้วก็แบบเดือดช้างเอราวัณยักษ์กับ ไททัน จังหวะนี้ จังหวะนี้เอาไม่รอด เอาไม่รอด เอาไม่รอด จังหวะ ดี จังหวะเด็ด เอาไม่ ช้างเอราวัณ อ่อนแอกว่าไททัน โอ้จบคลิป โอ้โห นะ โฆษณาก่อนจบคลิปนี้